โอเคครับก็วันนี้ก็มาอยู่กับ Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า
Moonpiece.
ก็ น่าจะเป็น map ใหม่นะ ในคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาดาบไฟนะครับผม ก็บอกไว้ว่าดาบเล่มนี้ค่อนข้างแรงเลยนะ ก็มาดู skill กันหน่อยดีกว่านะ skill Z นะครับ โอ้ย โอ้ยแรง แบบ โคตรจะสุดโหดเลย skill X นะครับ คืออะไร อ๋อระเบิด ระเบิด skill X เหมือนจะ cooldown นานนิดนึงนะก็ ช่างมันเถอะ เราไปเริ่มหากันเลยดีกว่านะ อย่างแรกเลยนะ เราจะไปดูจุดทำมันก่อนนะ จุดทำนั้นให้เราไปที่เกาะมารินฟอร์ดนะครับ ก็ให้เรามาตรงนี้ อันนี้หน้าเกาะแรกนะเรามาตรงนี้ แล้วก็หันมามุมนี้นะ แล้วก็ไปเลย โอเค มาถึงแล้วก็ให้เรามาที่ ตรงนี้นะ ข้างหลัง ไปข้างหลังตรงนี้ แล้วก็จะเจอกับพี่โดนัทตรงนี้นะ เขาก็จะขายดาบไฟนะ ใช้เงิน180,000นะ แล้วก็ orb yellow แล้วก็ orb green นะ โอเค สำหรับ orb yellow นะ ให้เรามาตรงนี้ ให้เรามาตีไอ้มอนนี้นะ นี่ ไอ้มอนพวกนี้นะ ฝั่งนี้นะ ก็ให้ตีไปเรื่อยๆนะจนกว่าโอเค กลับมาใหม่ ก็ให้เรามาตีมอนฝั่งนี้นะ ไอ้มอนฝั่งนี้ทุกตัวเลย ไอ้ฝั่งนู้นไม่ต้องไปยุ่งนะ เดี๋ยว drop แต่ฝั่งนี้ ก็ให้เราตีไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะ drop orb yellow นะ เหมือนโอกาส drop อยู่ที่ 5% นี่ไง drop มาแล้ว โอเคนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะแรกแล้วนะ ก็สำหรับ orb green ก็ให้เรามาที่ โอเค มาเกาะแรกก่อน มาข้างหลังเกาะแรกนะ ตรงนี้นะ แล้วก็ให้เราไปที่เกาะนู้นนะ ก็ไปเลย โอเคนะครับ เมื่อเรามาถึงเกาะแล้วก็ให้เรามาตีบอสตัวนี้นะ ตีจนกว่ามันจะ drop orb green นะ ก็จะ drop ประมาณเหมือนจะ 20% มั้ง น่าจะ 20% แหละ ถ้าจะไม่ผิดนะ โอเค ก็ตีไปเรื่อยนะ จนกว่าจะ drop 20% จริงด้วย ก็หน้าตาอย่างนี้ โอเค เมื่อมี orb green แล้วก็ orb yellow ครบแล้วก็ให้เรามาที่กลับไปที่เกาะมารีนะ โอเคนะ เมื่อมีของ2อย่างนี้ แล้วก็ เงินอีก180,000นะ แล้วก็จะสามารถซื้อดาบไฟได้แล้วนะ เอากดอีกรอบตายเลย โอเคนะ นี่ก็เราก็จะได้มาแล้วนะ ดาบไฟก็ ดูคล้ายๆดาบฟอเรนนึงนะ โอเค ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ ก็ ไปดีกว่า